Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับมิสโอ
วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องครัวฝรั่ง รูปแบบของบ้านสมัยใหม่ที่เป็นบ้านเดี่ยวเดี๋ยวนี้นะที่มีพื้นที่ก็มักจะเอาครัวฝรั่งเอาไว้ในบ้าน
ครับ
จริงๆอ่ะเขาเอาไว้โชว์ด้วย
ก็เคยเลยเรียกว่าครัวโชว์
ใช่ครัวโชว์เนี่ยก็คือเราสามารถวางพื้นที่ครัวเนี่ยติดกับส่วนที่เป็น living area ได้นะ
ส่วนใหญ่จะชอบเอามาอยู่ติดกับโต๊ะกินข้าวแบบนี้นะฮะ
โต๊ะรับประทานอาหารซึ่งอยู่ติดกับส่วนของ living area
แล้วก็ต้องจัดหน้าบ้านอะไรสวยๆวางดูดี
สวยๆจัดสวยๆพวกนี้เอาไว้ใช้เวลาแบบแขกไปใครมาอะไรอุ้ยทำนู่นทำนี่กินกันอะไรพวกนี้ทำสลัดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้แล้วก็ทำแล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะอะไรกันอย่างนี้
ๆครับ ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งรูปแบบครัวลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคนสมัยใหม่มักจะพบปะเจอกันเป็นประจำโดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโดมิเนียม
ครับ ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นครัวฝรั่งแบบนี้กันค่อนข้างจะทำเยอะ
เพราะว่าคอนโดเดี๋ยวนี้พื้นที่เล็กจะให้ทำครัวไทยก็เยอะไป
ใช่ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในการวางครัวไว้ในบ้านเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะ นอกจากพื้นที่ของบ้านนั้นว่ามันเอื้ออำนวยมากแค่ไหนแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องคำนึงถึงช่องแสงช่องระบายอากาศอะไรพวกนี้ด้วย เพราะถึงแม้ว่าครัวฝรั่งเนี้ยมันจะมีเรียกว่ามีพัดลมดูดอากาศไหนบูมลองสาธิตพัดลมดูดอากาศ
พัดลมดูดอากาศนะฮะนี่ตัวใหญ่มากเลยลองดูดเข้าไปอุ้ยติด
พอเปิดปุ๊บ ไม่ใช่
อ๋อ
ออกมาก่อนคือครัวฝรั่งเนี่ยคือใช้พัดลมดูดอากาศแค่นี้พอแล้วเพราะว่าบางทีเขาแบบผัดสปาเกตตี้ลวกนู่นทำซุปอะไรเนี่ย
นั่งรอตรงนั้นนะจ๊ะ
มันไม่ได้แบบมีอะไรรุนแรงมากมายคือควันก็น้อยไม่ได้เยอะอะไรมาก
แล้วก็อย่างนี้นะฮะ ส่งไข่มาดิพี่ส่งไข่มาเฮ้ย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 
เอาไปเลย
ของปลอมของปลอมดีนะ
นะครับคุณผู้ชมคืออันนี้คือครัวเนี้ยเอาไว้ใช้เล่นกันในบ้านไว้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆทำอาหารเบาๆนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆในบ้านแต่
ครับ
ที่ผมบอกไปก็คือคำนึงถึงช่องแสงและช่องระบายอากาศเพราะเวลาเราไม่ใช้
อืม
ยังไงยังไงมันมีอาหารนะ
อืม
มันก็จะต้องมีกลิ่นมีอะไรพวกนี้มีความชื้นมีอะไรต่างๆมันต้องมีพื้นที่สำหรับเป็นช่องเปิดเพื่อให้ระบายกลิ่นระบายความชื้นอะไรต่างๆตรงนี้
อืม อืม ที่ดูดควันไม่พอหรอก
ไม่พอหรือเราจะเปิดที่ดูดควันไม่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่
ใช่
ดังนั้นเนี่ยลองมาดูครัวตัวนี้ครัวที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีช่องแสงและช่องระบายอากาศอยู่ด้านนี้1อันพอเปิดตรงนี้ปุ๊บ
อืม อืม ฝั่งนี้มีอีกหนึ่งอัน
แล้วก็มีเปิดด้านนู้น
อันนี้นะฮะ
พอเปิดด้านนี้2ด้านมันก็จะมีลมหมุนเวียนออกไป
ใช่
หลังจากที่เราทำครัวเนี่ยเราทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะเราเปิดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับกลิ่นอะไรต่างๆมันก็จะถูกระบายออกไปจากครัว
อืม ด้วย
ห้อง
การไหลเวียนของมัน
ใช่ด้วยธรรมชาตินะครับก็ทำให้บ้านตรงนี้มันเป็นส่วนที่แบบไม่อับไม่เหม็น
เป็นธรรมชาติ อืม ในอย่างครัวฝรั่งบางที่เราจะเห็นว่าเขาจะติดไอตัวหน้าต่างอะไรไว้ตรงแถวๆนี้ก็พอใช้ได้นะ
ใช่ ก็พอใช้ได้
พอใช้ได้
แต่ต้องคำนึงถึงมีลมเข้าลมออกด้วยนะหมายถึงว่าต้องมีช่องเปิดเข้าแล้วก็ช่องเปิดออกด้วย
อืม
ไม่งั้นลมมันก็ไม่หมุนเวียนอยู่ดี
บางคนจะชอบเปิดประตูเปิดไว้ข้างเดียวมันก็ไม่ช่วยอะไร
ลมมันก็ไม่เข้ามาแต่ ที่ครัวที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูครัวอันนี้เนี่ยมันจะมีของพิเศษของแปลกอยู่อันหนึ่งก็คือตัวช่องแสงด้านบน หรือเรา
ช่องแสงข้างบนนะฮะ
ใช่หรือเราเรียกว่าสกายไลท์นะครับ
สกายไลท์ที่เป็นนิสสันเหรอพี่นิสสันสกายไลท์
ไม่ใช่นะมันนิสสันสกายไลน์
อ๋อ
ช่องแสงข้างบนนี้นะครับคุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามาก
ครับยังไงฮะ
อันเนื่องมาจากว่า เวลาเราทำครัวทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเราจะหันหน้าเข้าหากำแพงแบบนี้
อืม อืมอ่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอึดอัดคับแคบ
อืม
แล้วก็แสงไม่พอ แต่ว่าบางทีเนี่ยพอเราเงยหน้าขึ้นมองฟ้าปุ๊บอย่างนี้เราก็จะเห็นท้องฟ้าเห็นดวงดาวเห็นอะไรต่างๆมันทำให้ครัวในการทำครัวเนี่ยมันมีความโปร่งโล่งมันมีความรู้สึกไม่อึดอัด
ใช่ อืม
เวลาเราล้างจานทำนู่นทำนี่นานๆอะไรพวกนี้เราจะได้ไม่รู้สึกแย่จนเกินไปนัก
ใช่แล้วบางทีคุณผู้หญิงล้างอยู่อย่างเงี้ยมันก็นะมัน หน้าดำคล้ำเครียดเลย
จะได้ดูข้างบนบ้าง
ใช่
แต่การมีช่องแสงอยู่ข้างบนก็ต้องระมัดระวังคำนึงถึงเรื่องของแสงแดดด้วยเพราะแสงแดดมันไม่ได้ให้แสงสว่างเดียวมันนำความร้อนด้วย
ครับ มี UV อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามีสกายไลท์อยู่ด้านบนดีมากนะครับคุณผู้ชมแต่อย่าลืมติดฟิล์มกันแดดอะไรพวกนี้ด้วย
จะได้กรอง
จะได้ช่วยกัน UV แล้วก็ช่วยกันความร้อนได้ในระดับหนึ่ง
UV ไป แอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมาก
ครับ
ครับผมและนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะฮะ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง